มาม่าอะไรคะ เผ็ดระดับ2โยดาจะกินได้ไหมคะ
กินได้ครับ
กินได้จริงเหรอนะเดี๋ยวมันมีต้มให้นะต้มเสร็จแล้วโยดาชิมนะ
รีวิว
รีวิวเผ็ดคูณ2คูณ2โอเคโอเคเดี๋ยวติดตามชมกันนะมันมีไปต้มให้ก่อนโอเค โอเคมันมีลวกเส้นมาม่าเสร็จแล้วนะ มาม่าอะไร
มาม่าเผ็ดดีเหรอ
มาม่าเผ็ดคูณ2โยดาแน่ใจโยดากินได้ จริงเปล่า จะลอยตามพี่บีมใช่ไหมมาม่าเผ็ดคูณ2ใช่ไหม จะกินด้วยใช่ไหม แน่ใจนะว่ากินได้
มีพี
อันนี้ไม่ใช่พริกอันนี้สาหร่ายกับงา เป็นสาหร่ายกับงา พริกอยู่นี่ ใส่หมดห่อเลยนะ
มันจะไม่เอาพริก
อ้าวโยดาไม่เอาพริกอ้าวแล้วมันจะเผ็ดคูณ2ไงลูก
ไม่เอามาเผ็ดเกินไป
มันเผ็ดเกินไป มันก็ต้องกินแบบเผ็ดๆเซ่
ไม่เอา
ถ้าอย่างนั้นอ่ะซื้อธรรมดา
เรียกเอาช้อนส้อม ให้มันดูน่ากิน
ไม่เผ็ดสิ
อ่ะอันนี้อนุโลมให้โยดาอ่ะชิมนิดนึง ไม่เผ็ดไง
ลา
ร้อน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 
ไม่ให้เคี้ยวยาหน่อยค่ะไม่คิดทำไมเนี่ย
เอายาวๆเงี้ยเหรอเอายาวๆเงี้ย
มามีไม่ ไม่ แขพี่ได้
ใส่พริกไหน โอเค ใส่หมดห่อเลยนะ
ให้อย่างนี้พี่ให้อย่างนี้นะคะ
หก ปิว
อะไร
พี่เอ็มขอกรรไกรหน่อยตัดไม่ออก เส้นมันลง อายดาเอามาโยดามานี่ มาบีบ อ่ะเอาเร็วๆทำไมโยดาชอบรีวิวนะพูดให้เพื่อนๆได้ยินหน่อยว่าทำไมโยดาถึงชอบรีวิว โยดาอยากเป็นอะไร อยากเป็นอะไรนะยูอะไร
ยูทู
เบอร์ป่ะ
เบทู
ยูทูบเบอร์พูดสิดีสิ
ยูทูเว
เวอร์ไม่ใช่เวอร์ยูทูบเบอร์บอใบไม้ โอ้ดูสีสิดูสีสิเห็นไหมน่ากลัวปะ
น่ากลัว
น่ากลัวปะ
ใช่
ไม่น่ากลัวเหรอโยดากล้ากินเปล่า
น่ากินครับ
กล้ากินไหมจริงเปล่า
ดีนี่แน่นอนจะไม่ผิดหรอ
อ๋อจริงๆแน่นอนโยดาไม่เผ็ดหรอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันดูกันนะคะ คูณ2นะคะมาม่าเผ็ดคูณ2นะโยดาบอกไม่เผ็ดแน่นอน
กี ให้ทุ่มมาเพียแล้ว น่าเป็นป๊าป๊าน่าเป็นแบบว่าจะให้ทุ่มมาเพียแล้ว
นี่รีวิว เห็นพี่บีมรีวิวเลยอยากรีวิวตามใช่ไหมอยากชิมด้วยใช่ไหม แฟนคลับพี่บีมต้องดูทุกวัน
หิวแล้ว
หิวแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยว <coughs> รอพี่เอ็มมาก่อนให้พี่เอ็มมาเป็นสักขีพยานว่าโยดากินได้ ว่าโยดาเก่งนี่นะคะทุกคน แดงสดมากๆโยดาจะกินได้ไหมคะ
ได้ครับ
กินได้ไหมคะจริงเปล่า
อาม อาม
เดี๋ยว
อาม
อ้าวโยดาน้ำหล่นแล้วลูก
อาม อาม
พี่เอ็มโยดาบอกโยดาจะกินได้ <laughs> ลองดูเต็มน้ำใกล้ๆเลยนะ
ถ้าเผ็ดทำยังไง
ถ้าเผ็ดทำไงอ่ะ
ตุ้มโมเผ็ดเล่น
ฮะ แค่เอาลิ้นแตะก็พออ่ะ
เอาลิ้นแตะ
เอาลิ้นแตะ
ไม่เผ็ด
เผ็ดเปล่า ยังไม่ทันกินเลยอ่ะ ตกลงยังไงเผ็ดหรือไม่เผ็ดครับ บอกเพื่อนๆหน่อยสิ เผ็ดหรือไม่เผ็ดครับ
เผ็ดครับ
เผ็ดมากไหมครับ
ไม่ครับ
ตอนแรกไม่เผ็ด สักพักหนึ่งเว้ยมาแล้ว
ยังไงเอายังไงกินต่อได้ไหมครับ เอา bye bye ก่อนรีวิวไม่ผ่านครับ กินไม่ไหวครับ เอาลูกอมเอาขนมเอาขนม ไหนยังก่อนเอามาดูขอดูหน้าก่อนขอดูหน้าผู้รีวิวหน่อยขอดูหน้ายูทูบเบอร์
ไหนหน้าเผ็ดเป็นยังไงเผ็ดยังไง